ไปกันที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างครับจะพาผู้ชมไปรู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งครับเป็นร้านขายทั้งก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บข้าวมันไก่ครับอยู่ที่อำเภอกงไกรลาศครับเป็นที่ถูกใจของบรรดานักเรียนและก็ผู้ปกครองครับเพราะว่าเขาขายเพียงชามละเก้าบาทเท่านั้นเองครับ คุณผู้ชมครับร้านขายก๋วยจั๊บร้านนี้นะครับเป็นร้านเล็กๆอยู่ในชุมชนนะครับบริเวณถนนสายสุโขทัยกำแพงเพชรหมู่ที่สิบสองตำบลท่าฉนวนอำเภอกงไกรลาศสุโขทัยครับทุกๆวันครับจะเต็มไปด้วยนักเรียนและผู้ปกครองไปอุดหนุนกันเป็นจำนวนมากนะครับเพราะหลายคนบอกว่าร้านนี้ขายถูกครับขายเพียงชามละเก้าบาทนะครับนอกจากก๋วยจั๊บแล้วนะครับยังมีข้าวมันไก่ที่ขายเพียงกล่องละเก้าบาทเช่นกันครับเรียกว่าเป็นราคาที่ถูกใจบรรดานักเรียนและผู้ปกครองเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าร้านเองก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนด้วยครับเมื่อหลายปีก่อนร้านนี้เคยขายราคาต่ำกว่าเก้าบาทนะครับด้วยแนวคิดคืออยากขายอาหารให้กับเด็กๆในราคาถูกกำไรน้อยเจ้าของร้านก็พออยู่ได้นะครับไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยครับ
ได้ขายห้าบาทค่ะตอนเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วขายห้าบาทแล้วก็เพิ่งจะมาขึ้นเป็นเก้าบาทเมื่อสองปีอะคือของมันขึ้นนะเนาะเราก็เลย ขึ้น ขึ้น แต่ถ้าจะให้เราหยุดขายเราก็หยุดไม่ได้อะ
ทำไม
เพราะว่า ถ้าเราหยุดเด็กก็ไม่มีข้าวกินตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อแบบก่อนพ่อเสีย เขาบอกมาตั้งนานแล้วว่าแบบ ขายได้น้อย กำไรน้อยแต่ก็แต่ก็ได้ ตั้งนานแล้วอย่างน้อยเด็กได้กินลูกเราได้กินไม่ต้องไปซื้อที่อื่นกิน พ่อเป็นภารโรงโรงเรียนด้วยเห็นเด็กมา รุ่นแล้วว่าเป็นมา ที่สักสี่สิบปีได้แล้วมั้งคะ
ขายเก้าบาทนี้พอได้กำไรด้วย
ได้นะพี่บางวันไข่ไข่ก็เลี้ยงที่บ้านเนี่ย ได้นะแต่ได้น้อย
อืมแต่มีความสุข
ใช่เด็กเยอะพี่แล้วถ้าเราไม่ขายเด็กก็ไม่ได้กิน
นี่เลยครับเจ้าของร้านเองก็บอกว่ามีความสุขนะครับที่ได้ขายอาหารราคาถูกให้กับเด็กๆครับร้านนี้เป็นร้านขายของชำในชุมชนด้วยครับอยู่ใกล้กับโรงเรียนทุกๆวันจึงมีทั้งนักเรียนและผู้ปกครองไปอุดหนุนกันเป็นจำนวนมากที่สำคัญราคาถูกขายเพียงจานละเก้าบาทเท่านั้นเองครับ